ทีนี้สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาดูในเรื่องของการส่งค่าจาก Table View ไปยังหน้าใหม่ เปิดหน้าใหม่ขึ้นมา วิธีการเราจะใช้เป็น Navigation Controller กัน วิธีการคือเริ่มแรกเราจะไปที่ Main Storyboard จากไฟล์ตัวเดิมที่เรามีอยู่เนี่ยแหละ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Editor นะคะ เลือก Embed in แล้วก็เลือก Navigation Controller เราจะได้ตัวควบคุมมา 1 ตัวลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะได้จะเห็นว่าแถบด้านบนของมันเนี่ยมันจะมีแถบพื้นที่เว้นไว้ให้ ซึ่งไว้สำหรับควบคุมการทำงานของแต่ละหน้าที่เราเชื่อมความสัมพันธ์กับมัน ถัดมาเท่านั้นยังไม่พอเดี๋ยวเราจะต้องมีการสร้าง View Controller ขึ้นมาใหม่หนึ่งหน้า ซึ่ง View Controller ตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการโชว์ detail ต่างๆ หรือสิ่งที่เราต้องการอธิบายนะคะ ก็ลาก View Controller มาวาง หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องเชื่อมความสัมพันธ์ของมันขยับมาใกล้ๆกันนิดหนึ่ง เชื่อมความสัมพันธ์ของมันเราจะคลิกจากตัวเซลล์ตัวนี้ ตัวเซลล์ที่เราสร้างไว้นะคะ กด Ctrl แล้วก็ลากมาที่ View Controller เสร็จแล้วเราจะเลือก Selection Segue เป็น Push เส้นที่เกิดขึ้นเส้นนี้ตั้งชื่อมันหน่อยละกัน เราจะได้รู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องส่งค่าผ่านทางเส้นไหนไป เส้นนี้เราตั้งชื่อว่า show detail แล้วกันนะคะ show detail โอเค น่าจะเรียบร้อยละ ถัดมาในส่วนของหน้า view ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราวาง label สักตัวเพื่อให้มีการทดสอบว่าเราส่งค่ามาได้จริงๆนะคะ ปรับเรื่อง Auto Resizing แป๊บหนึ่ง เพื่อให้ Object ต่างๆที่สร้างขึ้นมาเนี่ย มันอยู่ในตำแหน่งตามที่เราจัดไว้ในทุกๆขนาดหน้าจอนะคะ อ่ะ เรียบร้อย ถัดมาไฟล์ตัวนี้เดี๋ยวเราจะต้องมีการใช้งานส่งค่าใดๆก็ตามที่ถูกส่งมาจาก Table View จะต้องมาโชว์ใน Label เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนโค้ดเขียนคำสั่งกันละนั้นเราจะเขียนที่ไหน ให้เริ่มจากการสร้างไฟล์ขึ้นมาก่อน1ไฟล์ เพราะว่าไอ้ View Controller ตัวใหม่เราสร้างมาเนี่ยยังไม่มีไฟล์ไหนควบคุมมันเลย สร้างไฟล์ขึ้นมา ปกติเลยนะคะ Cocoa Touch Class Destination View Controller Next create ปกตินะทีนี้จากการเซตค่าผูกไอ้ View Controller ตัวนี้กับไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาก่อน นั้นจัดการผูกไฟล์ซะ destination view controller ตั้งชื่อไฟล์ให้ตัวนี้นิดนึงเป็น destination view controller โอเคนะคะ เรียบร้อยละ ทีนี้ถัดมาเราจะเริ่มเขียนโค้ดละ เราจะเริ่มจากฝั่งของ destination view controller ตัวนี้ก่อนว่าเราต้องการให้มันทำอะไรบ้าง เริ่มแรกสิ่งที่เราต้องการให้มันทำเนี่ย ก็คือมันจะต้องมี label ตัวหนึ่งผูกมันซะ lb title จะชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่คุณจะตั้งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะต้องมีตัวแปรตัวหนึ่ง ตัวแปรตัวนี้จะทำหน้าที่รับค่า คุณจะส่งค่าอะไรมาก็ตาม จะส่ง index มาก็ได้งั้นเดี๋ยววันนี้จะลองลักษณะของการส่ง index มาให้ดูดีกว่านะคะ index array นั้นค่าที่ส่งมามันจะต้องเป็นตัวเลข เป็นตำแหน่งใดๆสักตำแหน่งหนึ่งละที่ถูกส่งมา และถ้าเกิดคุณส่งมาเป็นลักษณะของ index array แบบนี้เนี่ย หมายความว่าคุณจะต้องมี array ที่มีข้อมูลเหมือนกันทุกอย่างเหมือนในหน้าเมื่อสักครู่ เหมือนในหน้าของตัว view controller ตัวนี้ต้องมีทุกอย่างเหมือนกัน นั้นเราอยากได้ตัว title ตัวนี้ copy เลยนะคะ เอามาวางแบบนี้ ถ้าคุณส่ง index ใด ๆ มาก็ตาม ให้มันไปดูตำแหน่งของ data ใน index นั้นแล้วเอามาโชว์ เห็นไหม ก็หมายความว่าถ้าคุณจะเขียนโค้ด คุณได้ index ที่ถูกส่งมาละ หรือตำแหน่งของผู้ใช้ที่คลิกมาเนี่ย คุณก็จัดการเอามันมาโชว์บน label lb title dot text เท่ากับ data ช่องที่ index array ช่องไหนไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้ถัดมาเสร็จแล้วอันนี้คือฝั่งที่เป็น destination หรือฝั่งที่ต้องโชว์detail ต่างๆ ให้เราเห็นเนี่ย เสร็จเรียบร้อย คราวนี้มาฝั่งที่เป็น table กันบ้าง ฝั่ง table เราจะต้องสร้างฟังก์ชันออกมาอีก 2 ฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันแรกเนี่ย ฟังก์ชันแรกเป็น table view this select row at index path เราต้องรู้ก่อนว่าผู้ใช้เนี่ยคลิกที่เซลล์ไหน ซึ่งการทำงานของมันแค่ table view deselect index path แล้วก็เลือกเป็น true คืนค่าในการคลิกเมื่อครู่ตอนคลิปที่แล้วเนี่ย จะเห็นว่าตอนที่เราทดสอบคลิกไอ้ตัวสีเทามันจะค้างอยู่ ถูกไหมคะ มันจะค้างอยู่ คลิกอันไหนก็ค้างอยู่อันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะการ deselect มันก่อน เสร็จเรียบร้อยงานถัดมา อีกหนึ่งฟังก์ชัน ฟังก์ชันนี้จะทำหน้าที่ส่งค่าสำคัญมาก ๆ ฟังก์ชัน prepare for segue ตัวนี้ในส่วนของ prepare for segue เจอ error อีกหนึ่งตัวนะคะ มันขึ้นมาให้คุณว่ามันต้อง override ด้วย override ซะ การทำงานของมันบอกว่า if มีการเช็ค if ก่อน 1 อัน if อะไรไม่รู้ ใส่ปีกาให้เรียบร้อย เดี๋ยวหลุดกันอีก if segue dot ถ้า segue identifier เท่ากับ show detail ทำไมใช้ show detail ยังจำได้ไหมเอ่ย ก็คือไอ้ชื่อตัวเนี้ย ชื่อตัวนี้นะคะ เราตั้งว่า show detail ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องเช็คว่าถ้ามันคือ show detail นะ คุณจะให้ทำอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นแบบนี้ เราบอกว่าเราจะประกาศ destination ขึ้นมา เท่ากับ destination view controller segue นะแบบนี้ segue dot destination view controller as destination view controller โอเค จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มี error หนึ่งอัน อะไรเอ่ยเดอ๋อพิมพ์ผิด โอเค ปึ๊บ มี error แบบนี้ก็กด enter เรียบร้อยละนะคะ ถัดมา destination คุณจะทำอะไร คราวนี้เริ่มส่งค่าละ destination dot ฝั่งที่รับเรามีรับตัวเลขตัวหนึ่ง ตัวนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะคลิกคือ table view dot index path dot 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 จำได้ว่ามี select เจอละ table view dot selected row นี่เจอละ index path for selected row นะคะ dot row มันจะคืนค่าเป็น integer ให้แบบนี้ มี error ขึ้นมา 1 อันปุ๊บ เรียบร้อย คราวนี้มาลองทดสอบดู ตอนนี้เราส่งค่า index ไปแล้ว แล้วฝั่งที่รับก็มีการรับตำแหน่งแล้ว นั้นลองดูว่าถ้ากดที่ตำแหน่งไหนมันจะโชว์เหมือนกันไหม มันจะโชว์เหมือนกับที่เรากำหนดไว้หรือเปล่า ลองดูนะคะ นั้นถ้าคลิกตำแหน่งนี้ก็คือ Mobile ถ้าคลิก iOS ก็ขึ้น iOS คลิก Android ก็ขึ้น Android เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือการทำ Navigation Controller ไม่ได้ยากอะไร โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้ เอาไว้ลองในเรื่องรายละเอียดอื่นๆ ต่อไปแล้วกัน